สวัสดีค่ะ จะหักหน่อไม้ มันอยู่ข้างปั๊มน้ำมัน น่าจะยังกินได้อยู่ค่ะ ดูสิหน่อสวยสวย เนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ลำ ลำไผ่อะ สวยจังเลย แต่หน่อเริ่มฝ่อแล้วนะ เนี่ยค่ะ พออากาศร้อนน่ะ หน่อไม้เริ่มฝ่อ อืม ลำสวย โอ้ เนี่ย เนี่ยค่ะ อุ๊ย ลำสวย วางไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ย นั่น อันนี้ เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ย จะหักให้ดู เนี่ยค่ะ จะฝ่อแล้วนะเนี่ย เพราะอากาศร้อน อันนี้อีก น่ะ ฝ่อแล้ว มันจะเป็น มันเป็นลวกๆ นี่ อุ๊ย หน่อ ลำไผ่สวย อันเนี้ย ลำไผ่สวยจริงๆ เนี่ย ดูสิ ขึ้นมาเป็นหงิกๆงอๆ ขึ้นแบบเนี้ย อันนี้แก่แล้ว โอ้ หลาย หลายลำนะเนี่ย เนี่ยมันฝ่อดู น่าเสียดายมากเลย เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหม จ้ะ เนี่ย อากาศร้อนแล้วหน่อไม้มัน มัน ถึงมันจะโผล่ขึ้นมาแต่มันจะฝ่อ จะพาไปดู นี่นะค่ะ ดูหน่อนี้ก็ได้ โอ้ย ลำไผ่สวยจังเลย อุ๊ย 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 มันอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน เนี่ยจะให้ดู อุ๊ย อันนี้ยังใช้ได้ อันนี้ยังดี นี่ยังดี หน่อนั้น เดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ย ดูสิเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ยัง ยัง อันนี้ใช้ได้ยังแข็งอยู่ เออ มันแปลกนะ มันขึ้นมา มันเป็นคดๆ เนี่ยค่ะ นี่ดูหน่อนี้สิ เนี่ยฝ่อ เนี่ยลวกละ มันจะเป็นลวกๆ เนี่ย เหมือนน้ำร้อนลวก โอ้ย ดูนี่ อันนี้ อันนี้ เป็นลำไผ่แล้ว เนี่ย เป็นลำไผ่แล้วค่ะ อื โอ้โห เยอะนะเนี่ย มันอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน อยู่ข้างปั๊มน้ำมัน ไหนหน่อนี้ดูสิ โอ้ย ฮะ หนาม หนามเกี่ยวเสื้อ โอ้ เนี่ยให้ดูหน่อนี้อีกเนี่ย ลวก เนี่ย เนี่ย ลวกไปเลย น่าเสียดายมาก โอ้โอ้ยหนาม โอ้โห หนาม หนามต้นเนี้ย ไม่มีแล้ว เนี่ยถุงมือขาดเลย หนามเกี่ยว ดูลำมันจะซิกแซก นี่กุหลาบป่า ให้ดูทางนี้สิ เนี่ยค่ะที่หักมาเมื่อกี้เนี่ย เออลำไผ่สวย ลำไผ่สวยดี ไหนลองดูหน่อเนี้ย เนี่ยมันลวก มัน มันเหมือนกับเอาหน่อไม้ไป ไปต้มเลย อุ้ย ลำไผ่สวยมาก อันนี้ก็ลวกเนี่ยค่ะ นอกจากเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่งองอลงแบบเนี้ยมันลวก นี่ก็หน่อไม้เนี่ยค่ะ นี่ก็ ลวกไปหมดเลย แสดงว่าป่าที่จะไปดูนั่นนะคะหน่อไม้ก็จะลวกแบบเนี้ย โอ้ย น่าเสียดายนะ เพิ่งรู้นะ อากาศร้อนแล้วมันจะทำให้หน่อไม้ลวก ตรงนี้ล่ะ ดูสิเนี่ย นี่ นี่ นี่ก็ลวกแล้ว เนี่ย ไม่โตแล้ว นี่ล่ะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ ถึงจะเป็นหน่อไม้ เป็นลำไผ่ก็ตาม มันจะ มันจะ ไหน อันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เสียดายมาก สังเกตทุกปี นี่ก็เหมือนกัน โถ สามหน่อเลย สี่ อันนี้ล่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่า ไม่หักให้ดูนะคะ อันนี้ล่ะ นี่ก็นุ่มลวกแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ย ลวกหมดเลย โห เยอะนะ เยอะนะเนี่ย แล้วดูอันเนี้ย เออ เป็นหน่อไม้ที่แปลก อันนี้น่าจะโตค่ะ โต นี่อีก โอ้โห นี่โตแล้ว โตเป็นลำไผ่ได้ แล้วไม่ฝ่อแล้ว นี่ก็เหมือนกัน นี่อีก เนี่ยค่ะ นี่ แล้วเนี่ย นู่น เออ ครั้งหน้าแวะมาดูตรงนี้ มันหักง่ายค่ะ เพราะว่ามันเป็น เป็น ไหนอันนี้ดูสิ เนี่ย อันนี้ก็ เนี่ย เนี่ยจะหักให้ดู เออ อันนี้ยังใช้ได้ นี่ น่าสงสาร ลองดูอันนี้สิ เนี่ย ฝ่อไปหมด เหมือนลวกเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนเอา เหมือน เหมือน เหมือนหักหน่อไม้ไปลวกเลย นี่ คิดว่าอันนี้ก็เหมือนกัน ไหนดูสิ นี่ อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ ไว้พบกันใหม่นะคะ ดูสิเนี่ย อันนี้รอด อู้ เป็นลำไผ่ที่สวย มันเป็นสีเขียวสวยสวยค่ะ นู่นน่ะ ถึงตรงนู้นนะ เออ แปลก เนี่ย นี่สิสวยเนี่ย <laughs> ถุงมือขาดเลย ดูลำเป็นซิกแซก เป็นซิกแซก เพิ่งเห็นนะเนี่ย ดู อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นลำไผ่แน่ ไว้พบกันใหม่นะคะ เออ มันมีอะไรแปลกๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ